ใกล้ชิดก่อนเพราะว่าจะไม่อยู่หลายวันก็ต้องแบบมานะคะ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ อันนั้นปลาอะไรคะ
ปาต้องโก
อ๋อ อ๋อปลาท่องโกะมาลอยน้ำได้เหรอคะ
ใช่ลอยได้ครับ
อ๋อ อันที่ทาทาอยู่อันนี้ปูนหรือแป้งคะหรืออะไร
ปูนครับโบกเอา
อ๋อต้องโบกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ไปนะคะ ทำไมแบบหยือจังเลยคะ
สวัสดีวัน500ครับหน้าพี่แม็กเต็มจอแท้พะนะ
ดีใจไหมคะที่มีคนมาเฝ้าแบบนี้
อ๋อเขียนคิ้วใหญ่เนาะอ๋อแล้ว
เอา เอาก็
คิ้วเกย์เนาะ
แรงมาก ทำไมเป็นคนแบบนี้ ดีใจไหมคะมี FC มาใกล้ชิดเฝ้าขนาดนี้
ไม่
เห็นไหม FC มาคนดูตั้ง1,500เลยนะคะ ตอนแรกมีคนดูแค่200นะพอ FC มานี่คือแบบเต็มเลย เห็นไหม
คิ้วเกย์ก็มาปะนะ
นี่เลยนะคะอ๋อ อย่างนี้เหรอ ต้องใช้เวลาโบกนานไหมคะแต่ละวัน
ไม่นานครับ
อ๋อ เพราะว่า เนาะ อย่างนี้เนาะ เอออย่างนี้เนาะ
ไปได้ละไปได้ละ
เราจะดูนะคะ อุ้ยเสียงดังมากไม่ให้เกียรติ FC ใกล้ชิดเลย
หูกระต่ายสวยที่คาดผมตาฮะ FC มาจากไหนสงสัยอยู่แถวนี้แหละครับคนจรน่ะเนาะ
ไม่ได้จรค่ะตามทุกงานค่ะแล้วก็ตามทุกที่ เพราะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะ
โอ้โหตามทุกที่เป็นแฟนมันธุ์แท้มาขอข้าวกินอ่ะ
เอาแต่ขอก็ยังไม่ได้กินข้าวก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะขอบอก ได้ตั้งล้านวิวก็ไม่อะไร FC เลยเนาะ
ถ้ามันเป็นเงินเอาเลี้ยงเลยเอา
อุตส่าห์นั่งปั่นช่วยตั้ง3วิว
โอ้
ดูจบตั้ง3รอบก็ไม่ให้อะไรเลยเนาะ
เอาเนี่ยบอกว่าดูคนเสื้อแดงไง
ก็คนเสื้อแดงในคนนั้นน่ะน่ารักคนก็เลยไปดูเยอะ
ไม่น่าถ่ายเลยเนาะ
เออ นี่แหละค่ะทุกคน เขาเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวจังหน่อยเขาก็จะไล่หนูหนีแล้วค่ะ
ไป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 ได้แล้ว
เดี๋ ยวก็จะน้ำตาไหลอีกแล้วอ่ะมาใกล้ต้าวหยองทุกทีน้ำตาไหลเลยสงสัยหนูปลาบปลื้มอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หนูดีใจอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไปได้ละไปได้ละ
ต้องมาถ่ายเขาใกล้ชิดก่อนค่ะเพราะว่าน้องเขาเอาพี่เขาจะไม่อยู่หลายวันค่ะหนูเป็น FC ค่ะ
หลายวันที่ไหนวันเดียวเองไปกลับเนาะ
ไม่ได้ไปกลับเนาะพ่อบอกแล้วเนาะ
ไปกลับเนาะ
กลับพร้อมพ่อวันที่17ทีเดียวเนาะ
18เนาะ
18นั่นแหละเนาะพ่อบอกเมื่อคืนนี้เนาะ เออ เห็นไหม ไม่หนูไม่ไปค่ะไล่ได้หนูก็ไม่ไปค่ะเพราะว่าหนูตามติดชีวิตเขาค่ะเพราะหนูเป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ไปเถอะไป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 
นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เอ่อ
ที่กำลังตบๆอยู่
ครับ
แป้งมันเหรอคะ
ไม่ครับ
อะไรเหรอคะ
มันจะเป็น อะไรนะเขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไรคะ
ปุ๋ยตาอินทรีย์
อ๋อ ต้องถมเยอะไหมคะวันหนึ่งวันหนึ่ง
ไม่เยอะครับเพราะว่าหน้าไม่ได้หนาเนาะ
อ๋อ อ๋อ เห็นไหมอันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะเพราะว่าตื่นขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้เลย
<laughs>
หน้าดีเลยแบบว่าไม่ได้อะไรเลยก็ดีแล้วค่ะ
เลย
ส่องใกล้ๆก่อนเนาะ พี่เขาน่ารักมากเลยทุกคน
ยัดเข้าไปเลยอ่ะ
ทุกคนพี่เขาน่ารักมากเลย
ดูหน้าเนาะไม่ได้ดูขนจมูก
เออ เอาก็ถ่ายแบบใกล้ชิดไงตามติดชีวิตต้องใกล้ชิดไง เออนี่เลย
ใกล้เกิน
มันก็จะได้เห็นชัดๆทางบ้านก็อยากเห็นแบบใกล้ชิดไง
ไปได้แล้วไปได้แล้วคุณนัทถามหาแล้วปะ
ใครคือคุณนัทเหรอคะ ใครคือคุณนัทอ่ะ
ดูนะ จำคุณนัทไม่ได้
ผมไม่ได้สิงดาราค่ะ ไม่ได้สิงเออ
ผจกไม่ใช่ผู้จัดการนะ
อะไร พูดอะไร
มีคนอยากเจอค่ะ
ไม่ให้เกียรติฉันด้วย
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะ
เป็น FC ค่ะมาตามติดชีวิตอยู่ค่ะ
ไปเต้นบอลไว้ว่าอยู่ข้างเวทีทุกวันเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ติดต้องเอาให้อีกนิดนึง ติดพอไหมคะ
ใบเฟิร์นบอกจะมาตามแม่มา
พี่แม็กอยู่ในไลฟ์ TikTok น้องนะคะอยากเจอไปได้เลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากออกสื่อเรานะคะ เขาจะเลือกนะคะ
เป็น ไม้เป็น FC ค่ะมาติดตามน้องค่ะ
เขาจะเลือกเฉพาะสื่อนะคะวุ่นวายมากเลย
เป็น FC ค่ะ
FC อะไรมาใช้แป้งคนอื่นนี่
เอา ไม่ได้ใช้แค่ยืมพับเฉยๆค่ะ
แต่บอกไม่ได้แต่งหน้ามาซับหน้าเฉย
ก็ทำตามไงคะ
แปรงฉันเหรออุ้ยอยา
ใช่
ใช้ไม่ได้ฉันอุ้ยไม่ใช้อุ้ยตายแล้วต้องเปลี่ยนพับใหม่แอลกอฮอล์ต้องเข้าแล้วแหละ
ไม่ได้ พี่เขาพาทำแต่ฉันก็ทำตามไงครับ
อุ๊ย อันนั้นขึ้นเลยอ่ะ
อะไร
เหมือนดอกเห็ดขึ้นเลย
อ๋อ อันนี้ไม้กวาดเหรอคะหรืออะไรคะ
ไม่ใช่ครับไม่กวาดกากมะพร้าว
อุ้ยน่ารัก ล่าสุด ล่าสุด ทุกคน
น่ารักนอนอิ่มเหรอหรืออะไรทำไม
moment เมื่อกี้เป็น moment ที่1 ใน 365 วันคูณกี่ปีไม่รู้นะคะ ที่คนจะได้เห็นอารักษ์เล่นแบบนี้ เอ็นดูเอามานั่งนี่แล้ว
นี่แต่งหน้าแล้วเหมือนกันไหมคะ
ไม่อยากเหมือน
เช่าพื้นที่กินข้าวแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่เลย
มานั่งนี่ก่อน อะ
ทำตามนะคะ FC ก็จะทำตามค่ะ
พ่อหนูเช่าพื้นที่อากินข้าวแล้วนะ
ใช่ อันนี้ของหนูเหรอคะ
พี่เขาพาปัดหรือ FC ก็จะปัดตามพี่
ของน้อง
FC นะคะ
มีคนเหรียญโปรยทาน
ไหนอันนั้นอยู่ไหน
นี่เลยนะ
อยู่ในรถเดี๋ยวไปหาก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยเอา
แม่อาบอกว่าห้ามทิ้งเด็ดขาดนะถุงนี้ทำไมของหลานมันห้ามทิ้งแม่หนูด่าเนี่ย
นี่
นั่นแหละจะได้ถ่ายรูปขอบคุณแก
แยกไม่ออกเลยคือต้าวหยองไงคือพี่แม็กไม่อยากเหมือนอ่ะอย่าพิมพ์มาบล็อกเลยนี่
เช้าไปบ้านเหม็น
บล็อกเลย
มาน้อยแจกสวด
เดี๋ยวหนูไปกดคืนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูเป็น
แม่นี่เนื้อหาเยอะ
FC ค่ะ
แม่รักคิดถึงแม่นะ
ไปได้แล้วไปเหอะไปเหอะ
เอาไม่มีสิทธิ์ไล่ FC นะคะไล่ไม่ได้ค่ะ
มีครับ ไล่ได้ครับ
ไล่ไม่ได้ค่ะห้ามไล่ FC ค่ะ
ไล่ได้ครับ
FC คือตามติดชีวิตเดี๋ยวไม่ติดพอเขาต้องขยับไปอีกอ่ะ
โอ้ย เต้นยิ่งน้อยๆอยู่
ว้า
แกะเล่นแล้ว
ขอบคุณ ค่ะ
ใช่หนูมีอันใหม่
คุณลุง
อ๋ออันนี้คืออันเก่าเหรอ
ขอบคุณพี่จุ้ยครับ
ล่าสุดใส่โปรยทานใน
พี่จุ้ยส่งให้เมื่อกี้เข้าไปดูไลฟ์พี่จุ้ย
สไปเดอร์แมน น้องแกะแล้วมันเป็นกล่องน้องเลยแกะสี
อ๋อใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
หนูว่าน้อง
ไม่คิดว่ามันจะหนาวหนาวเฉย
ขอบคุณครับพี่ซีเจม ซีเจมหรือซีเกม
ซีเกม
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เนี่ยตรงนี้หลบทุกมุม
หนูเป็น FC หนูจะทำตามพี่เขาทุกอย่างนะคะ
แต่งหน้าก็ไม่เหมือนกันแม่ก็คนละเบอร์ละ
อุ้ยเลิกเล่นเครื่องสำอางคนอื่นเลยไปเล่นเครื่องของต้าวหยองนู่น
โอ้ย ไม่ไง
อย่ามายุ่งกับของดารุณี
ทำไมว่าให้ FC แบบนี้อ่ะ
เธอไม่ใช่ FC ฉันนี่ไป
ได้ครับรบกวนมาแปะดู
ทำไม FC ตัว กินพื้นที่กว่าเจ้าของเต็นท์อีก
เอาก็ตามติดชีวิตไงก็อยู่ใกล้ชิดไง
ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่อะเนาะ กระต่ายตัวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย
ทำยังไงนี่น้อง ทำยังไงนี่ทำไม FC คนนี้ได้อะไรขนาดนี้นี่
เอาไปโพดปะ
เออ
เอาไปโผล่ไหมล่ะ
พูดไทยอย่างเดียวไปโผล่มาสั่น
หนูทำสีผมค่ะ
<laughs>
ดอกสีดำขึ้น
นี่นะคะเราก็จะปัดตามค่ะ
แล้วเมื่อวาน เซอร์ไพรส์มาก หนูอยู่ร้านทำผมประมาณ3
นี่ค่ะ
ชั่วโมงแล้วอยู่ๆน้องพลอยก็เข้าไป
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
เอาก็ทำโอเคค่ะเขาปัดฝั่งนี้เราก็จะทำตามพี่เขาทุกอย่าง
ใช่ แล้วแม่ก็เดินเข้ามาแล้วหนูไม่เจอแม่ไงอยู่บ้าน แล้วก็เลยมาหอม10 กว่ารอบใน2 นาที
โอเคค่ะ
ไปได้แล้ว
แม่เห็นรถหนูนะแม่เลยเดินเข้ามา
อะไร นี่
แม่ลูกนะคะเจอกันตามร้านทำผม
ไม่มีเสียไร FC ค่ะ FC ไม่ได้อยู่นี่
มีครับ
ไม่เจอกันอยู่บ้าน
ไม่ได้ค่ะ
มี
หนูก็ไม่เจอกันอยู่บ้านจนป้าทักว่า
FC มาตามติดชีวิตขนาดนี้อุตส่าห์เหมา
มี
กลับมานอนบ้านเหรอใช่กลับมานอนบ้านแต่ไม่เห็น
รถมาจากตั้งไกลค่ะ
ทำตามด้วยทรงผมน่ะ
ใครเลย
ไม่ได้
ขออดีแม่เตียวค่ะขอบคุณ
สวัสดี
เป็นอะไร
ค่ะขอบคุณค่ะคิดถึงแม่เตียวไม่เจอแม่เตียวเลย
1,900 คนครับ
เอาเขาสับปัดเออมาสวัสดี 1,900 คนครับ
สวัสดีแม่ไพบูลย์ค่ะ
หนูเป็น FC ค่ะ
เหนื่อยมากเลย
เอา
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยไอเต็มเต็นท์น้องหมดเลยเนี่ย
แม่สนุกไหม
เสื้อขาวเนี่ย
หนูเป็น FC ไงแม่หนูเป็น FC เห็นไหม
บอกแล้วหนูจะเอาป้ายห้ามรบกวนมาแขวนไว้ด้าน
เจอแอดมินแล้ว
ห้ามเข้าก่อนได้รับ
เอากระต่ายไป
คิดถึงวีมาก
อนุญาต
โพส
เจอแอดมินแล้วคิดถึงวีอ๋อนี่เหรอ
หนูเป็น FC พันธุ์แท้ค่ะ
จริงๆมิ้นเป็น FC จริงๆมิ้นเป็นแอด
สั่งหัว
ทุกมิน
แอดทุกคน
เอา
แอดทุกกลุ่มนะคะ
แอดทุกคน
หนูยังอยู่นะคะยังไม่ไปค่ะ
ไปหน่อย
ไม่ไปค่ะ
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปเถอะ
ครับ
ไม่ไปจริงเหรอ
ไม่ไปค่ะ
ไปหน่อย
ผูกพี่แม็กไว้นี่แหละ
ก็ตามติดชีวิตไงอยู่ใกล้ชิดไง
วันนี้วันพระหรือยัง
ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ต้องพากไม่ต้องร้องเพลง
อุ๊ยดวงตา
โอ๊ย
เห็นไหมคนบาปอย่างนั้นแหละเออ
ฉันจะไปฉีดเป่าใส่คนอื่นไม่ได้แล้วแต่รู้ดี ศูนย์แหะ
คนที่ฉันรู้สึกผิดที่สุดคือฉันผิดลงไปหาอา ขอโทษค่ะ
วุ่นวายเวอร์
เขินเบอร์
ถ้าหนูไม่เปลี่ยนเสื้อ
เนี่ย
วันนี้อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ไม่เปลี่ยนเสื้อต้องถอดยังไงเวลาหนูแต่งหน้า
ไม่แต่งเสร็จ
ไม่ใช่กระต่ายเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่ากระต่าย
หนูคิดว่าคอมันกว้าง
โอ้ย แรงมาก
อี
นี้หนาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณประวานค่ะ
เวลาหนูเข้ามาช่วงหนาวๆก็ยังเปิดแอร์
เอาเขาห้ามใช้ FC ค่ะ
เสื้อ
ห้ามใช้เพราะ
ใช้ได้
FC ตามติดเฉยๆค่ะ
ใช้ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ให้ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใส่ให้คุม
ใช้ได้ครับ
แล้วพูดถึงมันหนาวจริง
นี่ไงผ้าห่มนี่ไงผ้าห่มอยู่บน
ไม่ให้จิ้ม
เมื่อไหร่นางจะไปกลาง
เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินข้าวเสร็จแล้ว
โอ้ยแต่ดีเหรอ
เห็นไหมยิ้มเยอะจนเป็นร่องแล้ว
อืมอืม
เมื่อไหร่นางจะไปกางเต็นท์อยู่เอง
เมื่อไหร่นางจะไปกัน
ที่ไม่อยู่กับน้อง
หมายถึงเราเหรอ
ที่ไม่อยู่กับน้องเต้าหมายถึงเราเหรอ หมายถึงฟิล์มหรือ พี่แม็ก
หนูไม่มีเต็นท์ค่ะหนูเป็นคนจรค่ะ
หนูก็ไม่มีเต็นท์ค่ะอ๋อหนูมีเต็นท์ค่ะนี่แหละค่ะเต็นท์หนู
โอ้แม่เพิ่งเข้ามาค่ะ
นี่อย่ายุ่ง
เอา
นางคือนางไหน พิมพ์ดีๆเด้อพิมพ์บ่ดีจะเตรียมตัวเลยเด้อ
ฉันสิ
มา คุณนิยามา
อ๋อมีแม่มาจากเมื่อคืนใช่ไหมคะ
สวัสดีพี่ฝ้ายค่ะขอบคุณ รางวัลน้ำใจจากพี่ฝ้ายเมื่อคืนด้วยนะ
ไม่ได้มาอ่อนอัวค่ะเป็น FC ค่ะ
ปก
อ่อนอัวมาก
ติพี่ฝ้ายจะบอกก่อน
ว่าจะมาเหมือนเจสี่ได้ยังไม่เหมือนค่ะ
เหมือนมาก
ไปเดินงานมามีรถบัมด้วยไปรถบัมกันเถอะ
เจสี่ล้างสอง
มาพ่อลางาน
อุ้ย
ดีไหม
3-4 วัน
มีเราไปเต้นอยู่ข้างรถบัมปะ
คุณนิยามาช่วยตอบด้วยค่ะ ติดคนแล้ว กล้องวงจรปิดหรือแม่นี้เก็บไว้ให้หรือเปล่า
แบบนี้ไม่น่าเก็บต้อง50 กล่องเลยนะย่า
ของพัสดุ มีของเธอไหม
ไปได้แล้วไปได้แล้วไม่ให้จิ้มเดี๋ยวมัน
เอา เอา
FC จะมาใจของศิลปินไม่ได้
เสียงกับอารมณ์เมื่อกี้ เหมือนน้อง
เอา FC ก็แต่งหน้าไปด้วยกันจะได้เหมือนกันไงคะ
เปมมาก
ไม่อยากเหมือน
เอา
แม่
เป็น FC ก็ต้องเหมือนเออนี่
บอกสิ
ไกลไหมล่ะคะ ต้องทางผ่านจะกลับใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ก็คงเป็นเช้าค่ะ
ถ้าอยากให้หนูย้ายเต็นท์นะ
ลูกลงเต้ยเสร็จแล้วก็
มาสนับสนุนค่ากางเต็นท์กับซื้อเต็นท์ให้หนูใหม่ 4x4
แล้วค่ากางเต็นท์ตลอดหนึ่งฤดูกาล
ค่ากางเต็นท์ตลอดหนึ่งฤดูกาลหรือตลอดไป
ไลฟ์จมูกสวยมากวันนี้
ค่ายกลังเก็บลังด้วย
จงสวยมาก
ค่าเก็บลังไม่เป็นไรจ่ายเองได้แต่สนับสนุนค่าเต็นท์กับค่ายกลังมา
วุ่นวายอ่ะปิดไลฟ์ก่อนนะ
เอา แรงมากเลยอ่ะทำเป็นคนแบบนี้อ่ะ โอ้ยเริ่มหนาวแล้วว่าไม่ไหวแล้วโอ้ย
อะไรนะ
เพนี่คือเพแอร์นี่แหละ
เอามาติดคนอื่น
อุ้ย
โอ
ฉันแป้ลกฉันไอแตกเหมือนกัน
ย เพิ่มด้วยจ้าจะมาลดแอร์ทำไม ลดแอร์แล้ว FC ไม่ได้
รถไล่เลย
ไม่เอาแม่ผ้ามากันก็อยู่ในแอเรียเดียวกันอยู่ดี
ว้ายทำไมนาราเป็นคนแบบนี้
ไม่ใช่ ช่อง FC
แรงมาก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีประเด็นอีกนะ
ไม่พี่ท็อป
งงนะเนี่ยอารมณ์ดีอยู่
เอา
คนนั้นมาเก็บตัวด่วนแล้ว
อยู่ด้วยกันแต่2 ปีที่แล้ว
โทรให้แบบ
เฮ้ย
อะไร
พูด
เป็นต้นที่ไหน
เด็กน้อยหัวโปกมาหาก็ได้ไหม ไม่ไปรอที่เต็นท์ไหม
ไม่มีจ้ากี่โมงแล้วเนี่ยอุ้ย สองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้นแม่ไพบูลย์มิ้น
ไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ
เอา
อยู่นี่แหละ
แม่ไพบูลย์
ไม่ได้ FC จะไปรอหน้าเวทีแล้วค่ะ
ไม่ได้ครับอยู่นี่แหละ
ไปแล้วหนาว
อยู่นี่แหละจะไปไหน
อุ้ยไม่ไหวเลยเขากลั่นแกล้งฉันแล้วเดี๋ยวนี้ฉันเปิดแอร์เย็นมาก
ตอนเช้าเราค่อยคุยกันส่งโลมา
แม่
เย็นมากเลยอ่ะ18 องศาบ้าแล้ว
พี่ฟิล์มจะมีโชว์ใหม่ไหมคงไม่มีอะค่ะ
อยู่นี่แหละไม่ให้ไป
เฮ้อ FC ขอตัวก่อนนะคะทุกคน
ไม่ให้ไป
คงไม่มีค่ะเพราะว่า
เอา
FC ช่วงนี้คิว
หนูจะไปเร็วค่ะทุกคนแจ้งตำรวจจับในนี้เขาจับมือหนูไว้นะคะ
ไม่ให้ไป ไม่
พูดเดี๋ยวไปโอ้ย
FC ต้องอยู่นี่
FC ตีมแตกถูกว่า
ไม่มันหนาว18 องศาไม่ไหวอ่ะ โอ้ยขอร้อง
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปค่ะไม่ไหวแล้วทุกคนไปแล้ว
ไม่อยู่นี่แหละ
หนาว เย็นมากอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ18 องศา
หนูเริ่มเป็นหวัดแล้วเนี่ย
ไม่ไหวเย็นมาก
ไอ้หนุ่มเก่งไว้นะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรบกวนแม่แต๋วไหมล่ะคะ
เบาเบาหูเลย อยากกระต่ายใส่กรง
กระต่ายตัวนี้
ทำไมแบบนี้อารมณ์ผู้หญิงทั้งเดือน
ใคร
จะได้เก็บของเสร็จก็
เออนะเห็นไหม จริง
ตื่นแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ห้วยไปห่างบ้านแค่60 โลเอง
ไม่เป็นไรขนาด 30 โลพ่อฉันก็ยังสามารถขับได้แบบว่า
ของเยอะไหมล่ะคะแม่แต๋ว ศาสตร์ยาวหรือศาสตร์ยาวหรือศาสตร์พับคะ พื้นใหญ่เลยเหรอ
มาอุดรวันไหนอีกไหมครับพี่ถ้าอุดรเหรออุดรไม่รู้เหมือนกันครับ
สี่
ไล่เลย กระต่ายตอนนี้กลัวความเย็นไม่ได้ งาน ทั้งงานความเห็นทั้งงานมาทันงานครับ น้องสปอยขอบคุณครับ
อิ่มแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นศาสตร์
เออฉันก็อยู่ท้องแล้วดีขึ้นมา
แต่สนุกดี
จะกินอะไรแบบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทำผมกัน
อยากกินแต่ถังหมู
เต้ยแพนเค้กอย่างเขาฮักกัน
วันนี้คนดูเยอะสวัสดี 1,000 สวัสดี 1,100
พี่พิมพ์ร้องไปแล้วไงตอนปีที่แล้ว
ตอนแรกจะเต้ยไงแต่พี่เต้ยเต้ยเฉยๆค่ะ
นะครับปักตะกร้าไหมปักตะกร้าไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ปักตะกร้าไหม
ปีนี้จ้วนขึ้นมาหน่อย
อยากฟังแต่วีร้องแม่ห้างน้อยอย่างเงี้ยเป็นตาหา
วันนี้เราไม่ ได้ ไล
ทำเสือขายเหรอคะ
ให้
ฟ์มาตั้งแต่นู้นเราไม่ปักหรอก
เราลืมพูดคลิปได้ร้องคนเดียวขับรถกลับบ้านร้องคนเดียว
ค่ะ
โอ้
บัตรครับหมดแล้วหรอ
I think she's
ไลฟ์ที่แล้วเขาบอกว่าหมดแล้วนะยังไม่เห็นสั่งเลย
เมื่อไหร่จะได้ชิมอาซาอิโบ
เอาสิโบต้องรอก่อน
เฮ้ยบักไม่
เชี่ย
ลูกทำไฟช็อต โทษนะคะไม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันนะคะ
โอ้โหถอดอันที่เหลือก่อนไหมอ่ะ
ไม่มันไม่แค่ตัวนี้
ใช่ใช่มันไม่แค่สามตาเนาะ
มันทำไมมันช็อต ไฟมันแตกเหรอ
ใช่ปัก
เสียบปลั๊กแอร์หรือเปล่า
ไม่ปลั๊กแอร์มันเสียบคนละอัน
ไฟมันโหลดหรือเปล่ามันโหลด
ใช่ค่ะน่าจะใช่
ปลั๊กมันไอ้นี่
อ๋อไอ้นี่
มันรับไอ้นี่ไม่ได้
มันหัก
โอ้นั่น
ไม่พ่อเปลี่ยนให้เขา
ไม่ปลั๊กใหญ่ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ปลั๊กสีขาว
มันเป็นแค่สามตาที่ต่อพ่อแต่ว่าเปลี่ยนเอาเรื่องนะ
ปลั๊กตัวต่อโชคเหรอ
ขอบคุณครับ
นี่
ไฟช็อต
ไม่มันเป็นเฉพาะหัวปลั๊กอันนี้
เยอะแล้วมันเป็น
มันเป็นนะ
มันก็เลยดูเลย
ใช่มันพุ่มเลย
แกดิ
มันหลาย
เต้าแอร์เสียบคนแต่ว่าอันนี้ผมเสียบ
ว่าที่มันใหม่ชิวชิวอันนี้
อันนี้ครับ
โอ้ยมันช็อตนี่ จัดตัว อันนี้บ่ยังบ่
ว่าเป็นอย่างครับ
เอาเสียบไป
เมื่อกี้ลืมข่าวผมไม่ได้เอาอะไรใส่มือเลย
เออ ดึงเลย
เมื่อกี้ไฟอะไรควันมันขึ้นก่อนแล้วผมก็เลยจับ แล้วก็จะดึงออกปุ๊บขึ้นเลยผมเล่นมายากลไง
ตลกดีให้ ลูกปลั๊กมันหัก มันน่าจะไอ้
อุ้ยขอบคุณครับ ของเล่นใหม่ ไปเปลี่ยนให้หน่อยพี่ไมมิน
ค่ะ รับทราบค่ะ
เสียบแค่สองอันเองนะ
ไม่พี่ว่ามันเป็นที่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
น่าจะเป็นไฟมันโหลดหรือเปล่า มันปลั๊กพ่วงสองอันอะแอร์ใช้แอร์
อันนี้มันใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ได้แค่เปลี่ยนอันนี้
อันไหนไม่มิดอันนี้เหรอลูก
อุ้ย
นี่ตัวนี้จริงด้วย
ผมต้องเข้าไปดูแล้วว่ามันกี่บาทเมื่อกี้ มันกี่เหรียญอะ ดาวลง18แล้ว พี่บายมีสติหลุด <laughs> 1,799โอเค
เนี่ยลูก ปล่อยไฟมา เสียบมาแล้วหรือเปล่า เสียบปล่อยไฟยังเสียบแล้ว เสียบยังของใคร
สวัสดี1,100นะเอ้ย900นะครับที่ยังไม่ได้ไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ ยังดูอยู่นะครับ เราใช้ไฟสำรองไปก่อนตอนนี้ไฟเรา แม่กระโตกใจ พี่แม็กมีแบบอุ้ย
โอ้โอ้โอ้ มีผู้เดียวอยู่
อะไร
แบบแนวเลยมีดเลย
เหยียบเชือกพี่แล้วลื่น
หนูใช้แค่ไฟอันเดียว
อ้างกันพูดกันไป
อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ไม่มีการล็อก
หนูลองเสียบดูก่อน ถ้ามันจวดพี่จะยันหนูเอง
ตั้งติดข้อนิ้วก้อยเนี่ยเสียบแปด
เราจะไปแต่งหน้าที่เดิม
ไปเลยเดี๋ยวนี้ เราจะทำงานแล้วเห็นในตู้ทำงานแล้วนะ
ทำงานอะไร
ร่วมตู้ร่วมไฟกัน
เฮ้ย
อย่าเล่นกัน
ตกใจ กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
ได้แล้ว
จริง
ได้แล้ว
หนูก็เป็นไปงั้นแหละ
อะไรใครเนี่ย
ถ้าใครถือสานี่คือหนู
เมื่อกี้ผมเสียบไอ้นี้กำลังจะทำผม พอเสียบปุ๊บได้ไม่เกิน นาทีอ่ะมันก็แบบปุ๊บเลย
อันนี้ปีใหม่ย้อนหลังว่ามันเกิด
ไม่เอาหนูไม่ได้นะ